400สบายสบาย สบายวันนี้อย่างนี้โอกาสเป็นแชมป์สูงเอา
สัญญาณเน็ตผมไม่ค่อยแรงครับ
ผ่าน 625 ก่อน
ต้องไปหาเน็ตใหม่ๆมาใช้
ผ่าน 625 ก่อน
เน็ตนี้
ยังอยู่
ทะลวงไม่ได้เจอคนเยอะไปนิ่งเลยน็อก
ยังอยู่ อ่อนไว้ เอา อ่อนมา เอาละ
โอ้ย
มาวงมือโอ้โหสวย เอาไว้ก่อนเอา
เฮ้ย ไทรน้อย
มาวง
มาเลยเหรอเนี่ย
มือมา ตั้งไว้ แปรเบอร์5 10 คะแนน
10 คะแนนครับ10 คะแนน
410เอา มาวงมือ
410หุ้ย
ยังอยู่ เอา
410แล้วครับตอนนี้
อ่อนมาเอาหมวดเชษหมวดเชษ
410 ครับผม
สีลายคะแนน
ลูกชาย ลงด้วยเหรอ
เอาดีครับโอ้ยมาแล้วยาว เข็มหมูหยอง
โอ้ยทีมยาวเตะวันสุดท้ายนี่ ใช่ครับ ดีพาลูกชาย
ยาวมาลงให้ใคร
ลูกมาลูกชายเตะลูกชายเตะ
แล้วก็ฮะ เล่นกระโจมทองเหรอ
ลูกชาย
อ๋อ กระโจมทองนะสุดท้ายเลยวันนี้หมาวงมือ ข้างวงมือ เอา เชียร์กันเชียร์กัน วันนี้ปิดท้ายกระโจมทองครับ ผู้กองใหญ่ก็มาแล้วก็โดนแล้ว5 โมง 5 โมง เตะหน้าสุดท้ายเลยวันนี้ อ้าวยังไม่ครึ่งเวลา คะแนน420 420อย่างนี้สบาย สบายไล่625ไล่625สองคณะทำไว้เท่ากันเลย มากอกน้ำกับต้มยำ ต้มยำโค้งไป เอาใหม่เอา อ่อนมา อ่อนมา เอา
ตอนนี้ทุ่ม50 นาทีแล้วครับที่สนาม
ตั้งไว้
ที่วัดคณะที่3
หมาวงมือ หมาวงมืออีกทีเอาตั้งไว้ก่อน ศีรษะขึ้นไป อ่อนมาเอาส่งเลยจ้า เอา
ทุ่มครึ่ง
อ่อนมา ศีรษะ เอาเรียบร้อย โหงลามมาแล้วล่ะสวยงามสวยงาม หมาวงมือเอาไปเอา อ่อนมา ศีรษะ10 คะแนนนะอย่างนี้อบต.ขาวชอบใจ อย่างนี้สบาย วันนี้แชมป์เนี่ยรับพิเศษอีก500 บาท ศีรษะเต็ม ศีรษะเต็ม บทเชษศีรษะเต็มอ้าวนี่ฐานอากาศฐานอากาศ ตอนนี้เกษียณแล้ว เกษียณแล้วเอาอ่อนมา ตั้งไว้ อ่อนไว้เอา ไหล15หัวหน้าแก ดีครับ หัวหน้าทีมนะครับคุณแผนตลิ่งชัน เดี๋ยวเตะที่10ด้วยแผนตลิ่งชัน อ้าว อ่อนไว้ เอา หมาวงมืออีก15หมายเลข3หมาวงมือเต็ม470 470เอา หกลามาสวย อ่อนไว้เอาละ หมาธรรมดา หมาวงเต็มแล้ว หมาเปล่าแล้วเอา ทางวงมือ ยังอยู่ยังอยู่เอา อ่อนมาเลยเบอร์4ทีเด็ด ไม่นะมาเบอร์4เพียงไรมา ฝีมือฝีมือ ยังไม่ถึงเวลาจะ500จะ500อ่อนไว้จะ500ข้างวงมือขึ้นมาธรรมดาเอา อ่อนไว้ มา อะไรจะ หมายเลข6หมายเลข6เอา อ่อนไว้ ศีรษะขึ้นไป เอา ไหลเรียบร้อยเลย ฝีมือฝีมือ เอา500แล้ว500แล้วตอนนี้ คะแนน500พอดี เอาเลย เอาไว้เอาไหลจ้าว่าเดี๋ยวเข้ายังไม่ครึ่งเวลา ยังไม่ครึ่งเวลา โอ้โหฝีมือฝีมือ ศีรษะขึ้นไป ไหลจ้า อ่อนไว้เอา ไหลมาแล้วตอนไว้ทีมาแล้วจ้า ตอนมา เอาไป เอา เบอร์3หลานออดเข้าไปเยอะ
สวัสดีครับพี่จรูนมะลิทองครับ
เอา เข้าไปเยอะ
สัญญาณเน็ตผมไม่ค่อยดีครับสะดุดสะสนมาก
อ่อนไว้
ดูไปก็
อ่อนมาเอา
ต้องทำใจนะครับ
งัดโดด อ้าว
เดี๋ยวไว้ไป
เด้งอีกเนาะ
หาโปรแรงๆมาใช้ครับจะได้ทะลุทะลวงปีดปานหน่อย
เอา ศีรษะ สนอีก
คะแนนตอนนี้500ครับ500 คะแนน
สนอีกเอา ศีรษะ10 คะแนน 10 คะแนน มาลงมือ เอา ไหลเอา โอ้โหเต็มเอา 20 นาทีผ่านครับ ตอนนั้นได้505 คะแนนจะเต่า505 505 505ถูกต้อง ศีรษะ10 คะแนน จานุกูล หัวเต็ม หัวเต็มหัวเต็ม พระรามมาสวย แบบพึ่งเวลาเตะ500อย่างนี้สบายอย่างนี้สบายมีโอกาสลุ้นแชมป์ลุ้นแชมป์ โอ้โห คือหลังเตะ300สบาย800สบายอ้าว ตอนไว้ มาวงมือโอ้โหฝีมือ อ้าวทำเยอะๆทำเยอะๆ มาวงมือเบอร์2เต็ม15 คะแนน530เอา เบอร์4โดดเบอร์6โดด ตอนมา
530 ครับตอนนี้คะแนน 530 ไล่ 625
เอา โหงไปมาสวย ตอนไว้หมายเลข 3เอา
สวัสดีครับ คุณบุญยฤทธิ์สุขลอย
มาบกมือ
สัญญาณไม่ค่อยดีครับเอ้ย
15 หมายเลข6
สัญญาณดีครับแต่เน็ตผมไม่ค่อยแรง
ครั้งที่ 2
สะดุดเรื่อยเน็ตผมไม่แรงต้องไปหาโปร
15 คะแนน
แจ๋วๆมาใช้แล้วถ้าไลฟ์สดแบบนี้
มาอ้วงมือไอ้ลูกเดียวเอาให้เต็มเอาให้เต็ม เอาตอนไว้ เบอร์4ไว้เอา ตอนมา เอาละโดดแน่นอน เอา ไหลมา ตอนไว้ เรียบร้อยไม่ถึงขออีกทีเอา วงมือ ไหลจ้าโถงลาม ตอนไว้ ไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้าเอา
วันนี้คนเยอะด้วยสินึกว่าจะไม่เยอะเท่าไหร่โอ้โหคนบานเลยครับวันนี้
ตอนมา มาบวกมือ ตั้งบวกเข้าไป
ไม่เคยมาด้วย
ตอนไว้ เอากลับมาก่อนกลับมาก่อน
ก็สัญญาณมันก็สะดุดนะครับก็ขออภัย
เอาละ เอา เชียร์กันเชียร์กันเอาว่าตะขาวหมู่5มาวงมือเบอร์6เต็ม อีก15 คะแนน560 560เอา หน้าเท้าจ้าออด เบอร์3 80 คะแนน570เอา ไหลไป เอาละ ไหลไปที ขึ้นเอาใหม่เอาใหม่ เอา ห่างไว้ แต่มา ไหลมาเบอร์
หมุนอีกแล้วครับหมุนอีกแล้วครับ
4 เอาเบอร์2ท่าเยอะเบอร์2ท่าเยอะ กระโดดขึ้นไป เอาไว้โอ้โหเอา น้ากับหลานคู่กันเลยดิน้ากับหลานคู่กันแล้วลุงกับหลานเอา ศีรษะ โหงลาอีก20 คะแนน ครั้งที่สอง20คะแนน590ลูกเดียว600ลูกเดียว600 600อะไรก็ได้ อะไรก็ได้600เอา600 600 600ข้ามมือเบอร์สอง
ข้างโบกมื
15 คะแนน
อของน้องตีครับ15คะแนนครับ
605 605ผ่านไล่620ผ่านแปดจ้าเบอร์สอง
605คะแนน 630ครับ แปรอีก10คะแนน
4คะแนนครั้งที่หนึ่ง615 615เอา ออดไว้ ออดไว้แปรครั้งที่สอง
หน้าเท้า10 คะแนนผ่านแล้วครับ
หมายเลขสองอีก10 คะแนนโอ้โห
ผ่านสบายๆ
สุดยอด
625ตอนนี้
625 625
625ครับ
โอ้ยเกือบเข้า เกือบเข้าเอาหัวหน้าแก่ ศีรษะ
ศีรษะ10 คะแนนครับ
เต็ม เบอร์7ศีรษะเต็ม
635
อาจารย์แก่หัวหน้าทีมคุณแผนตลิ่งชันนี่นะ เอา วิ่งเลยวิ่งเลย25 นาทีผ่าน635ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งแล้ว อยู่อันดับหนึ่งแล้วเอา อยู่อันดับหนึ่งทำเยอะๆเดี๋ยวพุ่มพวงจะต่อนี่พุ่มพวง พุ่มพวงเพชรบุรี แล้ววันนี้ปิดท้ายด้วยกระโจมทองโอ้โหกระโจมทองไม่ธรรมดานะ เอากองใหญ่ ผู้กองใหญ่นำทีมมาเลย เอา อ้อยไว้ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู พุ่มพวงเพชรบุรี ทีมใหม่ทีมใหม่ ทีมใหม่อาจารย์พุ่มพวงอาจารย์บัญชา อาจารย์บัญชา เอา อ่อนไว้หน้าเท้าจ้าหมายเลข3แปรครั้งที่สอง4คะแนน โอ้โหทำเยอะๆทำเยอะๆเราประมาทไม่ได้เพราะว่าอีกสองทีมนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ไม่ธรรมดา พุ่มพวงมาไกล พุ่มพวงมาไกล เดินทางเพชรบุรีเลย เอาไว้ ไหลจ้า ยังอยู่เอา หัวหน้าแก่หัวหน้าแก่ ขุนแผนตลิ่งชันเดี๋ยวมาเต็มที่10นี่มาตลิ่งชัน เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอ้างหัวมือ อ่อนไว้ อ่อนมาเอาหัวสี่เอาหน่อย หัวสี่ทีเด็ด โอ้ยเกี่ยวเข้า เกี่ยวเข้า เอา ของไว้ ยังอยู่ หัวหน้าแก ยังไวยังไว645 645เอา ขยับหน่อยจ้าไหล15ไหลหมดเชษ ครั้งที่หนึ่ง15คะแนน660 660ทำเยอะๆทำเยอะๆหนีพุ่มพวงกัน หนีพุ่มพวงกันจ้าข้างวงมือ หมายเลข2ครั้งที่2อีก15คะแนน675 675เบิร์นไปเบิร์นไป ฝีมือฝีมือเอาอาจารย์นุกูล อาจารย์นุกูลแม่นี่ไปรษณีย์ไทย ไปรษณีย์ไทยเอาอ่อนมา วางไว้ โหมลามสวยงาม เอาเบอร์4จ๋าช่วยหน่อย เอา ลายเรียบร้อยโอ้โหสวย เอา เอาไว้นี่แหละเบอร์2 8เต็ม10คะแนน685 685ข้างวงลูกเดียว700ลูก15 700ลูก15อย่างเดียวเอาเบอร์7แน่นอนหัวหน้าแก จานแก ไหลใครก็ได้700เอา อ่อนมา เอาหมาป่าไว้ อ่อนไว้เอาไหลเบอร์4แน่นอนไม่ถึงถอยทีเอาอึ๊บออกแรงไป นี่แหละ เอา อ่อนไว้ เอาโดดเปล่าไว้ อ่อนไว้ โดดเปล่าขึ้นไปเอา นี่แหละ เอาเลย ทีเด็ดเอามืออีกลูกเดียวว่าไม่ยอมพลิกไม่ยอมเข้าเอา อ่อนมาตานุกูลโค้งลามมาสวย โค้งลามโอ้โหตามไปเดียวเอา อ่อนมา อ่อนมา โค้งลาม จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน เอา ไหลจ้า นิ่มนวลนิ่มนวล เอาเบอร์4เอาได้ไหลเดียว ไหลเดียว700ก่อน700ก่อนจ้า โดด ไหลมาไม่ถึง เอา เบอร์2ดีกว่า เอาปล่อยไว้ เบอร์1ตัวสวยเอา เอาไป ไหล เรียบร้อยไหลเบอร์4 15คะแนนครั้งที่1 700 700พอดี700พอดีพระรามเบอร์3รวมยอดเลยโอ้โหฝีมือ20คะแนน ครั้งที่1 720 720ทำเยอะๆทำเยอะๆถ้าได้แชมป์เดี๋ยวอบต.ขาว จัดให้อีก500 บาท เดี๋ยวให้ไปกิน ข้าวต้มแน่ครับวงมือหมายเลข2เต็ม25คะแนน735 735ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหน้าเท้า ครั้งที่2อีก10คะแนน745โอ้โห800สบายอย่างนี้800สบาย800สบาย เอา800สบายเอาไว้ เวลาเหลืออีกเยอะเลยประมาณ9รอบ9รอบสวยงามสวยงามโหงลาม อ่อนมา เอาช่วยกันเบอร์4ทีเด็ด ไหล2ลูก โดดไปเอาไหลทีเด็ดเอาชนอีกเอาไป เอา อ่อนไว้โหงมาแล้วจ้า อ่อนไว้เอาโหงมา อ่อนไว้เอาโหงไหลก็ได้อ่อนไว้เอาหัวหน้าแก มาไม่ยอมเข้า ไม่ยอมเข้าเลย เอา อ่อนไว้ทีเด็ด โดดขึ้นไป เอา เบอร์6ว่างเบอร์6ว่าง เบอร์6นี่นะโดดโอ้โหยังไม่เข้าเอา ฮึบ อ่อนไว้ ทีเด็ด มาฝีมือฝีมือ เอาเบอร์2ว่าง เบอร์2ว่าง โหงลาม โหงลามใครจะเข้าใครจะเข้า เอา อ่อนไว้ ไหลจ้าไม่ถึงอีกเอาไป ไหลจ้าว่าที่เดิมที่เดิมออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อยเอา อ่อนไว้ ยังอยู่เอาเบอร์4ฮึบ ขอให้ดีเบอร์4เอาใหม่เอา โอ้โหบานไทยเวลาเลย บานไทยหัวลามา อ่อนไว้ ว่าบอกยอดไม่ยอมเข้าอีกไม่ยอมเข้าเอา ขึ้นมาไป ลายหัวหน้า อ่อนไว้เอาหัวหน้า แต่หน้าเท้าอีก4คะแนนหมายเลข7อาจารย์แก่อาจารย์แก่ นี่หัวหน้าทีม คุณแม่ก็ลิงทัน ทีมงานจัดตะกร้อด้วยเอา วันนี้จัดเต่ามาช่วยในวการด้วยจัดตะกร้อด้วยจัดเต่าของเราเอา โหราม นี่นะลายหัวสี่ฝีมือ45 765เอา770 770เอา ก่อนมา เวลาอยู่เยอะอีกเยอะไหลจ้า
ครับ
ไหลเต็มหมายเลข7 45 785โอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่นะเอา เบอร์หกมาเบอร์หกมา หกเอาเบอร์หกนี่นะ อ่อนไว้ เอา785 800ลูกนี้ 800ไหลมา
คะแนนตอนนี้ 785ครับ
เอา
785 20 กว่านาที
ขึ้น มาไป
ครับก็แฟนๆแล้วก็รอดห่วงนะครับก็ขออภัยคลิปนี้มันสะดุดเยอะไปหน่อยนะครับเนื่องจากกำลังเน็ตผมไม่พอนะครับที่วัดก็วันไม่คนเยอะจริงๆครับ
โอ้ไป ยังอยู่ เอา อ่อนมาอ่อนมา เอา ไหลขึ้นไป อ่อนไว้
ก็ต้องกลับไปหาโปรเน็ตที่มันแรงๆนะครับก็
โหลามา อ่อนไว้
ร่วมทำบุญกับไลฟ์สดนี้ได้นะครับกับบัญชีทางวัดนะครับบัญชีทางวัด
โห ลาไป20 คะแนนจ้า
ธนาคารออมสินครับวัดไทรน้อย
ล้างเต็มครับล้างเต็ม805 805โอ้โห ฝีมือฝีมือ เหลืออีก5 นาที5 นาทีเอา
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 5 นาทีครับ805 คะแนน
5 นาที 5 นาทีอีก5 ลูก
ร่วมทำบุญกับบัญชีกับทางวัดไทรน้อยได้นะครับผมปักเลขบัญชีไว้ให้ที่
อีก 5 ลูก 5 ลูก ไหล
คำอธิบายหัวโพสแล้วนะครับ
จ้า อ่อนไว้เอา ไหลมา อ่อนไว้เอา ห่างไป โหมาแล้วเต็มไปแล้วเขา ประคองไว้ประคองไหลจ้า หมายเลข5 15 คะแนนครั้งที่1เอา820 820แล้วเอาเวลาเหลืออีกเยอะเลยอย่างนี้สบายอย่างนี้สบายนะวันนี้อบต.ขาวชื่นใจ อบต.ขาวหมู่ 5ชื่นใจเลยอย่างนี้ อย่างนี้สบายสบาย เอา อ่อนไว้ หงลามโอ้ย20 คะแนนหมายเลข3 20 คะแนน ยก2 ที 2 ลูกเลยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเบอร์2เบอร์3นี่ ยกพลัง2 ที 2 ลูก ไล่มา ลูกข้างไว้ อ่อนไว้ เอาใหม่เอา เบอร์4ขอไหลลูกเบอร์4ทีเด็ด ทีเด็ด ขึ้นมาเอา เบอร์4 เอายังอยู่ ยังอยู่มา เอา ว่าชนอีก เอา840 840นี่นะ อ่อนนะเอาทีเด็ด ขออีกที เอาใหม่เอาใหม่เอา ตั้งไว้ ไหลขึ้นมา ต่อไว้กันไหลมา ไหล อ่อนมาเอา วสีขอนั้น ขอลูกเดียวขอเต็มก่อนวสี ลูกเดียว
ครับทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับโอ้หิวมากเลยครับ
ปึ๊บ อ่อนไว้
ก็ขออภัยแฟนๆแล้วก็รอห่วงไว้ด้วยนะครับว่าเน็ตผมมันช้าเองนะครับสัญญาณมันสะดุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานี่หายแล้ว
อ่อนมา เอา เอาเลย เอา ไหลขึ้นมานี่นะไหลเบอร์หนึ่งครั้งที่สอง15 คะแนน นะ855 855โหลามป้ายกจะเข้าทุกลูก ไหลขึ้นไป เอาเบิร์นไปฮึบ มาแล้ว อ่อนไว้
สัญญาณในผมมันเบาครับต้องขออภัยแฟนๆแล้วก็รอห่วงไว้ด้วยนะครับก็ฝาก
เอา อีกไหลเดียววันเทศ ไหลเดียวเอาให้เต็ม
ร่วมกันทำบุญนะครับมากน้อยแล้วแต่กำลังศรัทธาครับเลขบัญชีผมปักหมุดไว้ให้ที่หัวโพสต์ของคำอธิบายของโพสต์นี้นะครับไลฟ์สดนี้นะครับ
ฮึบ นี่นะสวยงามสวยงาม สวยงามอ่อนไว้ เอาละโหมลามเต็มแน่เต็มแน่ โหมไป เอา อ่อนไว้ เอาละทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ด เอา อีกประมาณสองรอบสองรอบ855 855เอา85นี่แหละ ยังเดียวยังโดดยังไหวยังโดดไหว ยังหิว ยังหิว ขึ้นมา เอาไปเอาไปเอา อ่อนไว้ ตีด้วยเข่า กระโดดมา หัวหน้าแกตามไว้ก่อนเอาทีเด็ด อะไรห้าเต็มโอ้โหฝีมือฝีมือ870ไล่รอบ
8870รอบสุดท้ายครับ
นาทีสุดท้าย นาทีสุดท้าย อย่างนี้สบาย อย่างนี้สบาย มีโอกาสเป็นแชมป์ หน้าเท้าเบอร์สี่ แพ้4 คะแนน880เอา900ไปเลย900ไปเลย900ได้ไหมโอ้โหแชมป์แน่นอน
คะแนน880 ครับตอนนี้
900 แชมป์แน่นอนเอาไป
8880
เอาขอลามเดียว ขอลามเดียว
พระรามแต้ม 900 ครับ
900 ขอลามเดียว เอา พระรามเดียว
คะแนนตอนนี้ 880 รอบสุดท้ายแล้วครับ
หอยไว้หอยไว้ พระรามเดียว900พระรามเดียว 900 เอา
มันสะดุดเยอะครับขออภัยแฟนๆแล้วก็รวม
ยังอยู่
ไว้ด้วยนะครับวันนี้
หอยไว้
มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่สัญญาณเน็ตผมมันน้อย
เอา
และที่วัดก็คนเยอะดีครับ
พระรามเดียว หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันครับทีมอบต.ขาวหมู่ 5ทำคะแนนได้
ดูนี้จะเข้าไปได้คะแนน ทำคะแนนได้ 880คะแนนครับคุณวิทยาครับ
880 คะแนนครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอ้โห ต่อไปครับ